กินชงโฮมาแล้วเป็นอย่างนี้กินมาแล้วเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรามีคำตอบไหม ว่าเอ๊ะไอ้แต่ละตัวเนี่ยมันเข้าไปทำอะไรกับเรา นะครับ อธิบายกับตัวเองก่อนไม่ต้องอธิบายกับใคร นะ ใครใช้ผลิตภัณฑ์มากกว่าห้าตัวแล้วบ้าง มีไหมครับ โอ้ เยี่ยมจริงๆนะ เยี่ยมจริงๆใช้มากกว่าห้าตัววันนี้นะครับ ให้นึกถึงว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ย เรามาในฐานะนักธุรกิจ ชวงโฮ เรามาในฐานะนักธุรกิจชวงโฮ เพราะถ้าเป็นผู้บริโภคต้องเป็นผู้บริโภคที่มีความมั่นใจพร้อมที่จะบอกกล่าวเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับคนอื่นได้เข้าใจด้วย อันนี้เป็นเวทีซ้อมหรอกนะเราผลัดเปลี่ยนกันมา เพื่อที่จะทำหน้าที่ ในการที่จะฝึกตัวเอง จะเป็นนักธุรกิจ นะครับ ชวงโฮ สำคัญยังไง อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคปัจจัย อ่ะไม่ใช่ปัจจัยสี่นะ <laughs> แต่หลายคนบอกว่าเออปัจจัยสี่สี่ก็สี่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเราทำเรื่องอาหารกับยารักษาโรค อาหารกับยารักษาโรควันนี้บางครั้งก็รู้สึก การแบ่งปันประสบการณ์เนี่ย เศร้า แต่เป็นประสบการณ์ที่มาจากใจ เมื่อก่อน เป็นครูยี่สิบหกปีแต่ด้วยความขยันทำโน่นทำนี่เป็นที่มาของกระดูกทับเส้นประสาท ขายข้าวสารขายปุ๋ยซื้อผลไม้ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เราเบิกได้ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้สนใจ ก็ หมอดีที่สุดครับแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อแก้อักเสบ จบที่ไตวาย ไตมีปัญหาไตข้างขวาเกือบจะหมด ก็ยัง ต้องกินต่อไหมหมอบอกว่าแนะนำให้ผ่าตัด แต่บังเอิญเราโชคดี โชคดี เหมือนกับที่ แต่ละคนโชคดี ชายทีน้องหนุ่มก็ไม่รู้จัก หลายคนที่มาในเส้นทางนี้อาจจะไม่รู้จักกันครับ น้องก็คนหนึ่งไปผ่าก่อนอยู่โรงเรียนเดียวกัน ผ่าเสร็จไม่ไม่กี่เดือนเขาเป็นอัมพฤกษ์ พี่จะผ่าก็ดูหนูแต่ ก็เลยทำให้เราหาทางเลือก แล้วก็เราโชคดีที่มาเจอกับ ชวงโฮ โชคดี ก็ฟังอยู่ตั้งแต่สองทุ่มจนถึงตีสองอธิบายเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง เออมีเหตุผล จัดมาผมจะกิน แต่ถ้าจะกินชวงโฮนะต้องกินตามที่ผมแนะนำนะคนแนะนำบอก อย่าคิดเรื่องตังอย่างน้อย เบิกไม่ได้นะอย่าคิดเรื่องตัง สามถึงหกเดือนเนี่ยแต่โรคอื่นถ้าจะเป็น ไขมันความดันหัวใจกระเพาะลำไส้ริดสีดวงหรือโรคไหนจะเป็นเขียนให้หมดผมแถมแต่เรารักษากระดูกทับเส้นกันนะ ผมกินได้เดือนหนึ่งกลับมาเหยียบคลัตช์ก็ได้ โอ้โหขึ้นตึกได้ มันดี เล่าให้ภรรยาฟังก็เห็นอยู่ไม่ต้องเล่า ไม่เชื่อครับเข้ามาเยี่ยมก็ไม่ให้เข้าบ้านเห็นข้างนอกแต่สุดท้ายเขาก็ได้กิน ตัดสินใจทำธุรกิจชงโอเพราะ ลูก จากตับโตม้ามโตหัวใจโตจบที่พระมงกุฎ เหลือสิบเก้ากิโล พิสูจน์ชิ้นเนื้อแล้วหมอบอกว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลือง ถ้าเป็นอย่างนั้น เราต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ดีแล้วก็ เป็นโอกาส เพราะนั้นวันนี้ที่มาของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือน มาจากปัญหาสุขภาพ